เอาหนองไฟอยู่ได้
ว่าเลยว่าไม่แรงเลยซึ่งฝ่ายนี่สามสิบก็ยบ
เออ
น้ำว่า
เลยเราเรายี่ห้าเรายังไม่แรงเลย
แล้วพี่ช่วยยังยังอีกสองเดือนได้เหงื่อต่างคนแก่เลยมั้ย
ใครอ่ะ
กวนนักเล่นแล้ว
ใครอ่ะ
ไม่ไม่ได้วะตอนแรกเอง
มามันที่ว่าแบบนั้นแหละซึ่ง
ใครอ่ะ
ช่วยว่าพี่ช่วยยังไก่
ก็เลย
เอ้ยอีอีกสองเดือนก็ได้ได้เห็นเดือนเลยนี่
ใหญ่เลย พี่ช่วยยัย
เดี๋ยวหลับต้นนี้ผมดิ
เดือนก็ได้เห็นเดือน
พี่เหรอ
มันเอา
ผีเหรอ
ได้ค่ะ
น้องว่าน้องว่าเราไปต้อง
ได้ค่ะ เป็นอะไรนะ
เอาบิ๊กก็ได้ใครก็ได้
อู้ตายแล้ว วันนี้เสียงหวาน
เสียงหวานเชียว
ตรงตรงได้ปะ
ได้
เอา
เย้
ไม่เลยบอกเดี๋ยวพูดเลยต้นน้อยครับ
ได้
หลังหลังเอา
เอา
เอาเอาไปบนหัวกับบัว
ไปดีกว่า
แล้ว
กลองไก่
ตองกันทีเลยน้องมาลำลูกค่อยดิ
อืมกองช่วยหนูนะ
อืม
หมดแล้ว
มาจะเอ็มจะแลติ๊กต็อกอยู่แล้ว
อืมติ๊กตอกยำ
บ้านนอนอยู่ฝั่งทางนี้จะเอ็มลองนะ
เอาไปก็ได้ ใครก็ได้
กินกันยำไหมตอนนี้
ไปเอา
เหมือนรัก แม่
เป็นข้าวกองเครื่องกอง
เอา
ข้าวจุ่มไล่จุ่ม
เอ็มเอา เอาไอ้ยะ
ขอน้องเปียตัดตั้งแต่ตีเจ็ด
เอาดิ เอา
ตัดเสร็จเลย ตีเจ็ดโมงมันเย็นไอ้ต้นเรือ ตีเจ็ดยังไม่ลุกขึ้นจ้าตีนอนเลย
ผมนึกว่าใครเลย